น้ำขึ้นเฉยเลยนะครับได้ตรงนู้นมานะครับแต่ว่า ตีนานเกินครับเขาวิ่งน้ำแต่มาน้ำตูนอีกแล้ว ก็ไม่เป็นไม่ใช่ปัญหานะน้ำขึ้นน้ำเยอะก็เดี๋ยวลอง ลองตีดู อ้าวพี่กุ้งเหรอได้เปล่า
โดนป่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ได้ดู เพิ่งกัดเนี่ยได้สองตัว โอ้ไม่ได้ดูเหยื่อ
กัด กัดโคตรยาก
ฮะ
กัดโคตรยาก
<laughs>
ช่วงนี้กัดยากมากเลย
ปกติคนตีเยอะที่ไหนมาเนี่ย
มา หนองเหลือมน้องว่าเออมัน
ได้กี่ตัวแล้ว
หนองเหลือมน้ำไม่ดี
มันมันเหลือมันมีข้อโดนะ คลองใหญ่อะ
ฮะ
คลองใหญ่มีคลองชะโดนะ
คลองไหนคลองที่ออกคลองโพเหรอ
คลองที่ออกหัวไซอ่ะ คลองที่มันเป็นคลองใหญ่มีคลองบุกอ่ะ
ไม่ได้เข้าไป
น่ะคลองนั้นนะคลองไอโดบานเลย
ไม่ค่อยอยากเลย
แต่ว่าคนก็ตกเยอะโอ้เมื่อกี้ไม่ได้ดูเหยื่อ
นี่เอาจริง
เรียบร้อยนะครับ ตัวเดิมแล้วมั้ง เมื่อกี้ไม่ได้ดูเหยื่อนะรอบนี้ลอกโดนนะครับ ก็ ไม่รู้ปลามันกัดระแวงระแวงนะ ส่งไม่ได้เลย เดี๋ยวก็พอกัดเดี๋ยว ไม่ออกนะต้อมมาหรอ
นะ
เหยื่ออะไรเต่าอ่ะ
เออ ไม่ต้มมันไหนไม่รู้วันนี้
แกออกอ่ะ
ไม่รู้ไม่ไม่ทักหา
อ่า กัดใช้เป็นแรปเตอร์นะ ไม่รู้ว่าตัวเดียวกันป่ะนะรอบแรกไม่ได้ดูเหยื่อนะมันกัดแล้วมันกระชาก แต่ยังซ้ำอีกโดนครับแรปเตอร์นะครับใบเคาะนะครับเนี่ย เหยื่อตัวน้อยเคาะเบาๆนะครับ ก็เป็นเหยื่อที่ตัวเล็กครับเวลาปลากัดมันจะแบบ ไม่ค่อยระแวงอ่ะก็ลองหาซื้อดูนะครับ ไม่ผิดหวังครับผมไม่รู้คนละตัวหรือเปล่านะมันก็ยังกัดซ้ำให้นะครับเพราะว่าผมไม่ดูเหยื่อมันเหมือนว่า มันกระชากเหยื่อแล้วมัน มันไม่โดนตัวเบ็ดอ่ะมันอาจจะกัดซ้ำอีก นี่ครับไปเคาะครับผม โอเครู้เรื่อง สุดยอดครับผม เดี๋ยวสอดส่องวิธีปืนนะครับก็เนี่ยครับยิงนู่นเลยยิงยาวๆเลย สายชิลครับผมนั่งตีแบบชิลๆเลย อืมเรียบร้อย เหลือเชื่อ ผอมโคตรผอมอ่ะ โอ้โห อะไรครับเนี่ย ดูให้ดูปลา <laughs> หุ่นสมส่วนหุ่นนางแบบอ่ะ โอ้โหดูดิ ติดแบบนี้ไม่มีหลุดแล้วครับดูดิ เม่นแคะนะเวลาวัดปลานะครับคือข้อดีของเม่นแคะเนี่ยก็ ตัวเบ็ดจะสะบุดสะบัดออกจาก body นะครับไม่ใช่สมุด <laughs> ร้อนแล้วครับ ก็เดี๋ยวปล่อยนะครับเพราะว่า ผอมเกิน ถ่ายรูปแชะก่อนแล้วค่อยปล่อย ดูดิ หุ่นซะ หุ่นเพียวเลย ถ้าเป็นคนน่าจะหุ่นดีครับแบบนี้ คอดเลย one two three โอเค ปลดปล่อย <laughs> พระเจ้าจอร์จยอดมาก โอ้ยังใหญ่เลย ผอมจริงครับผม <laughs> ผอมเกินพิกัด นี่ครับ ข้อดีของเม่นเม่นยางแคะนะครับของน้าบอลก็ วัดปลาติดง่ายแล้วก็ปลากัด ปลากัดง่ายนะจะกัดง่ายมากเพราะว่าเหยื่อเนี่ยถ้าลากกระช้านะครับจะวิ่งมาแบบ คล้ายๆแบบ จมน้ำอ่ะก็ทำให้ปลากัดง่ายนะครับลองหาซื้อดูนะครับนี่ครับ เม่นยางแคะนะครับ วางจำหน่ายทั่วประเทศนะครับก็นะครับฝากไว้ด้วยครับผม ของมันต้องมีครับผม สุดยอด